ช่องพยาบาลปลูกผักสวัสดีค่ะ นี่เป็นต้นชะอมริมกำแพงที่เราปลูกไว้หลายปีแล้วชะอมพื้นบ้านหนามเยอะ
เป็น
จึงสามารถใช้ปลูกเป็นแนวรั้วกั้นอาณาเขตไม่ให้ใครรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งที่สูงระโยงระยางเกินไปทำให้สามารถเก็บยอดได้ง่ายๆก็ได้น้ำฝนในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเขาก็เริ่มแตกยอดออกมาให้ได้เก็บอีกแล้วนะคะชะอมนี่ปลูกง่าย
และ ชะ
ทนร้อนทนแล้ง ชอบแดดเต็มวันผักพื้นบ้านที่นิยมกันโดยเฉพาะในเมนูอีสานนะคะไว้เพียงไม่กี่ต้นมันตัดแต่งกิ่งก็สามารถที่จะเก็บยอดขายได้ตลอดปีนะคะ
เป็น ปลูก
ถือว่าเป็นผักเศรษฐกิจที่หลายคนอาจจะมองข้ามขยายพันธุ์นั้นก็ทำได้ง่ายๆ
การ
โดยการปักชำกิ่ง เมื่อกิ่งพันธุ์มีรากเดินแล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกในภาชนะ หรือปลูกลงดิน ปลูกเป็นแนวรั้วแนวกำแพงได้ น้ำแหลมๆของชะอมนี่เอง สามารถป้องกันสัตว์มีพิษที่จะรุกล้ำเข้ามาพื้นที่ของเรา หรือแม้แต่ขโมยขโจรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะประโยชน์และสรรพคุณด้านสมุนไพรของชะอม มีวิตามิน A สูง ช่วยบำรุงสายตา และเพิ่มการมองเห็น แก้ร้อนใน มีไฟเบอร์สูง ช่วยระบาย แก้ท้องผูก ช่วยขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ และเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นต้น เมนูแนะนำ กินสดๆ เป็นผักเคียง หรือลวกจิ้มน้ำพริก ใส่ในแกง แกงอ่อม หรือเมนูอีสานอื่นๆ เป็นต้น ประโยชน์เยอะขนาดนี้ ถ้าใครยังไม่เคยและอยากจะลอง แต่ยังขยาดกลิ่นฉุนๆของชะอม
แต่ยัง กลิ่น
ก็อาจจะเริ่มด้วยเมนูง่ายๆ อย่างเช่น ชะอมชุบไข่ทอด หรือไข่เจียวใส่ชะอมไปก่อนก็ได้นะคะ ไข่จะช่วยกลบกลิ่นของชะอมทำให้กินง่าย ยิ่งถ้ากินคู่กับน้ำพริกกะปินี่ถือว่าอร่อยได้เรื่องเลยทีเดียว ยิ่งถ้าปลูกชะอมแบบอินทรีย์ก็จะยิ่งดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
Wow.
โรคและแมลงก็ไม่ค่อยมี แค่หมั่นเติมปุ๋ยคอกแล้วก็รดน้ำบ้างในหน้าแล้ง แล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่ยาวจนเกินไปเขาแตกยอดออกมาได้เรื่อยๆ
เพื่อให้
ก็สามารถที่จะมีชะอมไว้เก็บกินได้ตลอดปีและตลอดไป หรือจะเก็บยอดไปขายชำกิ่งตอนกิ่งเป็นรายได้เสริมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราก็เก็บได้ชะอมกำใหญ่ จะไปกินแกล้มยำขนมจีนแบ่งไว้ทำชะอมไข่เจียวเมนูสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆ
และ เป็น
และอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ชะอมอินทรีย์ของบ้านสวนมูกี้ของเราจะเลือกตัดกิ่งขนาดเท่านิ้วก้อยขึ้นไปสีเขียวอมเทาเล็กน้อย
ก็ ที่มี
แสดงว่ากิ่งยังไม่แก่เกินไป ตัดความยาวประมาณ1คืบชำลงในถุงที่ใส่ดินร่วนผสมแกลบดำในปริมาณเท่าๆกันรดน้ำพอชุ่มแล้วกดโคนกิ่งให้แน่นไม่ให้โยกคลอน วางไว้ในที่ร่มโดยรดน้ำเช้าเย็นไม่ปล่อยให้หน้าดินแห้ง แต่เราจะนำเข้าถุงอบเป็นการควบแน่นเพื่อกระตุ้นให้รากงอกเร็วขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์ รากจะเริ่มเดิน โดยสังเกตได้จากยอดใบใหม่ที่แตกออกมาจึงนำออกจากถุงอบ และวางไว้ในที่ร่ม อนุบาลต่อจนใบมีขนาดโตขึ้นสัก 3-4 ใบ จึงสามารถย้ายไปปลูกในภาชนะ หรือปลูกลงดินได้ค่ะ ปลูกชะอมอินทรีย์กินเองเวลาจะทำเมนูก็สะดวก แถมประหยัดปลอดภัยและได้สุขภาพด้วยนะคะ หน้าร้อนอย่างนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพ ใส่เสื้อผ้าอากาศที่สะดวก พักในที่ร่มและดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อป้องกันโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ